เนี่ยแต่เป็นผักชีแต่เฮาขยันเด็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ แตกแบบนี้แหละพี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ย เนี่ยนะครับ ลำใหญ่ลำอัวลำกรอบนะครับ อืม หักเด้อพี่น้องเด้อ กรอบเลยพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ครับ อ่านี่ครับเฮ็ดจังได เก็บไว้กินโดนๆนะครับ อ่าเฮาปลูกทีเดียวแต่เก็บไว้กินได้นานนี่ถ้าเฮาหักปั๊บ เห็นบ่พี่น้องมันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่นะครับ ยอดมันก็สิอัวใหญ่ ลำมันสิใหญ่นะพี่น้องเนาะนะครับนี่เฮาปล่อยไว้ใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวเก็บกินบ่ยากครับนี่ครับ นี่เฮาก็มาเก็บเด็ดออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วันนี้พามาชมผักสวนครัวนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับผักที่เคยปลูกตอนนี้มันเหลืออย่างแน่เนาะ อันไหนเอาไปกินแน่อันไหนมันแก่แน่นะครับมันเบิดอายุไปก็มีนะครับมัน อ่าเบิดไว้แล้วก็เบิดฤดูกาลของมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ พอผักบางอย่างนี่มันก็ปลูกได้ตามฤดูกาลตามสภาพอากาศของพี่น้องเนาะนะครับ ผักบางอย่างเขาก็มักช่วงฤดูของมันคือกันนะครับ ชอบฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับพี่น้องหน้านี้มันก็เข้าเดือนมีนาพี่น้องอากาศมันก็สิร้อนเนาะเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มสิปลูกยากเด้บัดนี้พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮาก็เหลือเวลาอีก ปลูกบ่โดนสลับถ้าเฮาบ่มี พวก หลังคาเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดโดมเฮ็ดหลังคาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ผักที่เฮาจำเป็นต้องมีไว้ตลอดทั้งปีนี่เฮาก็ต้องปลูกไว้เด้พี่น้องแต่ว่าผักบางอย่างเนี่ยมันทดแทนบ่ได้เด้นะครับ อ่าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดแกงเขียวหวานจังซี่เนาะ เนี่ย ถ้าเฮาเบาพวกใบโหระพานี่ใส่จังซี่เนาะ เอาผักอีตูลาวใส่ได้บ่ ผักแมงลักใส่ได้ไหมใบกะเพราใส่ แกงเขียวหวานได้ไหมจังซี่เนาะครับ มันทดแทนบ่ได้เด้ แต่ว่าแต่เป็นพวกเฮาบ่มีผักกาดนะบ่มีพวกผักกาดเฮาก็กินพวกผักสลัดแทนก็ได้เห็นบ่ครับอืมนะครับเฮาหาใบอย่างอื่นมาบ่มีผักสลัดเฮาก็หาผักผักกวางตุ้งมากินแทนก็ได้เห็นบ่นะ บ่ได้ใส่ผักชีเฮาเอา ผักอย่างอื่นแทนได้บ่จังซี่มันก็บ่ได้คือกัน เพราะฉะนั้น อ่าผักพวกนี้สิเป็นผักที่มีความจำเป็นนะครับอ่า ก็คือพวกผักชีผักหมู่นี้แหละครับมื้อนี้ผักชีพวกใบโหระพาก็คือมันมันเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องปรุงเป็นเครื่องเคียงก็คือผักที่เฮาไว้กินกับนะครับ ผักที่เป็นเครื่องปรุงก็คือผักเฮาไว้สำหรับปรุงอาหารเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับ ผักที่เฮาสำหรับปรุงอาหารเอาไว้สำหรับปรุงอาหารเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องมี อ่าทั้งปีเนาะพี่น้องเนี่ยเฮาต้องปลูกไว้ ตะไคร้เนี่ยคือปัญหาก็คือเฮาบ่มักใบเนาะนะครับเพราะมัน ใบมันสิคมน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าเวลาเดิน ไป มาเก็บมาหยังคนก็บ่มักนะครับเพราะว่ามันมันใบมันติดขั้น มันคมเนาะนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเฮาสิปลูกพี่น้อง ให้เฮาปลูกไว้ ในสถานที่ที่แบบว่า คนบ่ได้ย่างผ่านนะครับพี่น้องเนาะฉะนั้นเฮาก็ปลูกไว้ตามหัวตามหยังเอาพี่น้องนี่ นะครับ ปลูกไว้น้ำหัวแบบนี้พี่น้องนี่ นะครับ พวกผักสลัดก็ยังย่างอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันอายุหลายหรอกครับนี่นะครับ อืม อืม เก็บกินไปใกล้สิเบิดแล้วครับอันนี้ก็มีเหลืออยู่นี่ นะครับไว้เป็นอนุสรณ์อยู่นี่พี่น้องนี่ อืมนะครับ ส่วนที่เก็บไปก็มีนะครับ ปลูกไม้ก็มีนะครับนี่ ง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเก็บกินบ่ยากครับนี่ครับ นี่เราก็มาเก็บเด็ดออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดแบบนี้ไปกินได้เรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับนี่ นี่นะครับ นี่อันนี้ก็ยังเหลือไปกินมื้อรุ่นนี่นี่เห็นบ่นี่ ต้นหอมนี่ก็ เฮาเลาะใบเลาะก้านเลาะกิ่งมันออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อืม มันสิได้ขยายไปเรื่อยๆมันสิบ่แก่นะครับ พอเราออกแบบนี้นี่ต้นมันก็สิบ่โทรมบ่แก่บ่ล้มง่ายๆเนาะครับ ใบใดที่ว่ามัน นั่นเฮาก็เลาะออก จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เฮาเลาะออกเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็มีต้นหอม ผักชีเดี๋ยวปะนี่ เนี่ยผักชีต้นนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีใหม่พี่น้อง เห็นบ่ บอกแล้วว่า ถ้าปลูกแบบนี้นี่กินได้โดนพี่น้องนี่เห็นบ่ แต่เฮาอย่าอย่าให้มันเป็นดอกเด้อ อ่านี่นี่นี่มันจะเป็นดอกเด้อพี่น้อง นะครับก็หักเลยนะครับ เฮ็ดสาวไว้ได้คือกันผักชีก็เฮ็ดสาวไว้ได้คือกันพี่น้อง นี่เฮาหักออก นะครับ เฮาก็สิได้กินเบิดปีนี่นี่ นี่แล้วหักแล้วมันสิเป็นจังซี่พี่น้องนี่ มันสิขึ้นมาใหม่แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ นี่มันสิแตกแบบนี้ แตกยอดแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ เฮาได้เก็บไว้กินเบิดปีครับสำหรับผู้ใดพื้นมีพื้นที่หน่อยเด้อ ปลูกผักชีแล้วครับบ่ต้องปลูกหลายนะครับนี่ ดูแลให้ดีนะครับแล้วก็ขยันเด็ดนี่ครับ นี่มันก็สิโป่งออกมาแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยมันจะแตกแบบนี้ แตกยอดแบบนี้พี่น้องนี่แต่ให้เด็ดไปเลยครับนี่เด็ดปลายออกไปเลยนะครับ เนี่ยบ่ล่มเลยครับเห็นบ่ เนี่ยเป็นต้นตั้งเลยครับเห็นบ่พี่น้อง แม้ที่ว่าสิอยู่หลายก็จริงนะครับนี่เฮาก็เก็บไว้กินได้โดนนะครับ ลำใหญ่ลำอัวลำกรอบนะครับ อืม หักเด้อพี่น้องเด้อ กรอบเลยพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ครับ อ่านี่ครับ ก็คือวิธีการ เฮ็ดจังได เก็บไว้กินโดนๆนะครับ อ่าเฮาปลูกทีเดียวแต่เก็บไว้กินได้นานนะครับลำอ่อนมันก็อัวใหญ่อีกพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ กรอบเลยพี่น้อง อืม เห็นบ่ หักเปาะหักเปาะนะครับเขาว่าพวกผักพวกหยังนี่ ถ้าเฮาเด็ดกินอยู่เรื่อยนะครับ อ่ามันสิโป่งมาเรื่อยต่อครับแล้วก็มันก็สิบ่แก่ นะครับมันสิมียอดอ่อนออกมาเรื่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าที่เป็นผัก เนี่ย ต้นโหระพาคือกันนะครับเห็นบ่ เนี่ยถ้าเฮาเด็ดอยู่เรื่อยนะครับ มันก็สิโป่งมาใหม่เรื่อยนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือ นอกจากมันสิโป่ง มาแล้วก็มันเฮ็ดให้มันนี่ บ่แก่นะครับ มันก็สิ บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ เพราะว่าช่วงที่มันกำลังสิ โรคหรือว่าอิหยังมันกำลังสิมาจั่งซี้เฮาเด็ดไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ มันก็ช่วยกำจัด พวกโรคไปในตัวนำ แล้วก็มันก็แตกกิ่งออกมา มันก็เป็นพุ่มดีนำเด้พี่น้องเห็นบ่ อืม เฮาบ่กินเฮาก็เด็ดออก เด็ดดอกมันออกไปเรื่อยพี่น้อง เนี่ย นี่สะระแหน่นี่ที่ผมปลูกไว้พี่น้องเห็นบ่ นี่เฮามาลงกระถางไว้จังซี่พี่น้อง อืม อันนี้ก็ ถ้าเราเก็บ ถ้าเราเด็ดมันก็สิแตกกิ่งแบบนี้พี่น้องนี่ นี่ นะครับ อันนี้ วิธีปลูกก็บ่ยากนะครับกะ เฮาเด็ด เฮาเด็ดไปช่ำได้นะครับ เอาไปช่ำใส่กระถางไว้จังซี่ก็ได้ครับเอาไปลงดินก็ได้ครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือดินเด้อนะครับ การเตรียมดินอันนี้คือสำคัญสำหรับไอ้ สะระแหน่นะครับ สะระแหน่ หากมันสิหากิน ขยันหากินก็จริงแต่ว่ามันก็บ่มักพวกดินที่มันแข็งๆนะนะครับ อ่า เฮาอย่าให้มันดินมันแน่นเกินไปนะ ให้เฮาผสมพวก แกบนะครับพวกแกบ แกบดำ อ่าหรือว่าเป็นพวก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนะพี่น้องเนาะ มันก็สิช่อนแช่ได้ง่ายนะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้คือการเตรียมดินนี่อันนี้คือสำคัญเด้สิหากมันก็สิหากินได้ง่าย ต้นมันก็สิใหญ่ไวพี่น้องนะเห็นบ่ นี่ ปลูกบ่ยากเด้อนะครับสะระแหน่นะครับ แล้วก็เฮาขยัน เอาปุ๋ยมาเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเนาะนะครับปุ๋ยคอก เติมไป สามสี่มื้อห้ามื้อเฮาก็มาเติมนะครับ แล้วก็น้ำก็ลดทุกวันแล้วก็ตั้งไว้ แดดลำไรนะพี่น้องให้มันถึกแดดเช้าเย็นอืมนะครับ อย่าไปตากแดดหรือว่าอย่าไปไว้ในโฮมเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นๆวิธีการปลูก ผักสะระแหน่น้ำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งเด้อครับอยู่ท้ายคลิปเด้อครับ นะครับ มีต้นผักหวานของเขาแน่อยู่นะครับ พามาเบิ่งผักหวานเด้อบัดนี้สวนอยู่หลังบ้านพี่น้อง ฤดูกาลมาแล้วเนาะครับนี่เห็นบ่ ปุ่นปุ่นปุ่นขึ้นไปเทิงปุ่น โอ้ยคักบัดนี้ นี่มาเบิงมาเบิงคักคักเลย นะครับนี่ เบิงที่ล่ะ อืม นี่ครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นรั้วนะครับปลูกข้าวหวานน้ำหัวน้ำหยางอย่างไรนะครับปลูกไว้ นะครับ ผมได้เก็บตั้งแต่ สี่ปีแรกครับ ตอนนี้เจ็ดปีแล้วครับนี่ ผักหวานก็ใหญ่สูงใหญ่กันนะครับ ที่เลี้ยงแห่งใหญ่คักวันนี้นะครับ หาใบไม้ใบหญ้ามาคุ้มใบด้วยครับนี่ นี่คือจังจังสั่นเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ อืม นี่พี่น้อง อ่าหน้าดินมันสิบ่บ่บ่แห้งพี่น้องนะครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ นี่คุ้มไปเลยพี่น้องเห็นบ่ หน้าดินมันสิบ่แห้งนะครับ หากมันสิช่อนใช้หากินได้ดีครับนี่หลายท่านเนี่ยเนาะนี่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า เฮาสิหูดใบหรือบ่หูดใบนะครับ แต่ส่วนตัวของผมผมว่า บ่ต้องหูดใบก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าหยังที่ ถึงเฮาบ่หูดใบเนี่ย ยอดมันก็แตกคือเก่าครับนี่ มันก็แตกตามนี่คือเก่าพี่น้องเนาะ นี่ มันก็แตกตามก้านคือเก่าครับนี่ตามกิ่งเนี่ย เห็นบ่ครับ นี่ครับ อ่า เนี่ย ฉะนั้น เฮาจะหูดใบหรือบ่หูดใบมันก็มันมันถึงเวลามันก็แตกคือเก่าพี่น้อง นะครับเนี่ย อ่า ทีนี้วิธีเก็บเด้ วิธีเก็บ บางท่านก็ว่า จะเก็บแบบนี้เห็นบ่ อ่า อ่าเก็บแบบนี้ เนาะ นี่เก็บแบบนี้ นะครับ ถ้าเก็บแบบนี้ เกิดมาใหม่นี่มันมันมันก็สิแตกหม่องนี้เด้อพี่น้องนี่ มันสิแตกยอดหม่องนี้นะครับ หม่องที่เขาเก็บนะครับพี่น้อง ที่นี่ ลำมันน้อยเนาะเห็นบ่นี่ ลำมันน้อย ยอดมันก็สิน้อยคือกันนะครับพี่น้อง นี่เขาเก็บแบบนี้เนาะ อ่า ในส่วนตัวผมผมว่าทางที่ดีนะครับ เอาหักเลยครับพี่น้อง นี่เอาหักตรงนี้ เอาหักไปเลยครับนี่ปั๊บนี่ นะครับ เนี่ยเอาหักเลยพี่น้องนี่ หักปั๊บ เอาจังค่อยเอาไปเก็บพี่น้องนะ พอหยังครับ หลังจากนั้นมันสิแตกยอดบางนี้มันสิใหญ่กว่าเก่านะครับมันสิบ่จอยนะ อันนี้คือห้อยที่หักแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เนี่ย หักปุ๊บนี่มันแตกยอดเห็นบ่พี่น้อง ยอดเป็นยังไงเห็นบ่ครับ นี่ สดๆนี่ครับ บ่กี่มือมานี่นี่มันจะแตกตรงนี้เห็นบ่ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ นะครับ หลังจากนั้นเฮ็ดจังได เฮาหัก เฮาก็หักต่อไปครับนี่ อ่าเฮาหักล่ำตรงนี้คือการอ่านี่เฮาหักล่ำไปเลยครับนี่พี่น้อง หักเปาะไปเลยนะครับ นี่เฮาหักไป นะครับก็เก็บ อ่านี่เฮาก็หักไป นี่ครับพี่น้อง ส่วนนี้เฮาก็เก็บเห็นบ่ครับพี่น้องเนาะ อืม เอาเสียยอดงาม อ่านะครับเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ งามเนาะบัดนี้งามเลยบัดนี้ เมื่อรุ่นมามันก็สิแตกตรงนี้นะครับ เนี่ย ลำมันก็ดีเลยได้ใหญ่จังสี่คือเก่านะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับเนี่ยหักเปาะหักเปาะโหลด มันจะได้ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่อีกกว่านี้โหย คักกว่านี้อีกพี่น้องที่บอกให้นะครับ อ่า หักโลดครับไอ้ใหญ่ๆจังซี่ครับนี่ เดี๋ยวมันปงขึ้นมาใหม่นะครับ หักเปาะหักเปาะ ยอดใหญ่ๆจังซี่ก็หักเลยเนี่ยลำมันใหญ่จังซี่หักเปาะเลยครับนี่ ให้มันขึ้นมาใหม่พี่น้องนะครับ ขึ้นมาใหม่มันจังสิ เห็นลำจังซี่เขาหักออกโลดพี่น้องเด้อ นะครับ แต่มันปงไม้แล้วเขาบ่หักเนี่ยมันปงไม้ขึ้นหมองนี้ มันจะบ่อัวเด้เนี่ยเขาหักออกโลดนะพี่น้องเนาะ ครับ นี่เขาได้แบบนี้ก็เขากับ เขาพรมน้ำไว้พี่น้องนะครับพรมน้ำไว้ นะครับแล้วก็มัดปาก นี่ นี่นะครับนี่ เอามาพรมน้ำไว้แล้วก็มัดปากเด้อ มันจะเก็บไว้ได้โดนนะครับมันจะบ่เหี่ยวเวลาไปส่งพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้ แบ่งกันต่อไปนี้ เดี๋ยวไปส่งพี่น้องได้ป่ะนี่
แม่ผู้เฒ่ากิน เอาไปแจกกินได้ แม่แม่คนอื่นนี่ ซื้อปลาทูจะถุงน้อย จะเป็นอะไรไม่รู้กับไอ้ ผักหวานนี่สิ
การปลูกผักปลูกหยังมื้อนี้มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นอกจากเราจะเอาไว้ บริโภคนะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็เป็นการได้ออกกำลังกายนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนำนะครับ สถานที่มันก็จะร่มรื่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เวลาตอนเช้าตอนแลงตอนเย็นจังซี่เนาะ อ่าเฮากลับมาเฮาก็ได้มาเบิ่งสวนเบิ่งหยังครับเฮาก็ได้มาชื่นชมแบบนี้พี่น้องนี่ ปลูกไว้ชื่นชมก็มีนะครับปลูกนอกจากที่เฮาไว้ กินนะครับ อ่าไว้กินไว้ใช้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้ชื่นชมนำนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยว ถ้าว่างๆผมก็จะออกไปพาพี่น้องไปชมสวนชม อ่า วิถีชีวิตของพี่น้อง ที่อยู่ตาม ชนบทนะครับตามสวนตามหยังสี่เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นปลูกอหย่างแน่เนาะครับ อ่า แล้วผมก็สิเอามาแชร์ประสบการณ์ อ่าของแต่ละคนนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังจังไดนะครับให้พี่น้องได้มาชมกันนะ เพื่อพี่น้องได้สามารถที่นำไป ต่อยอดได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตะไคร้ไปเด้อนะครับกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ